ถึงแล้วค่ะ
ค่ายบางระจันน่ะเหรอ
วัดโพธิ์9ต้น
ก็คือค่ายบางระจันนั่นแหละ
คนเยอะมาก
เหรอ ถึงแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับ มา นู่น รถเยอะมากคนเยอะมาก ถึงแล้วเขตพระพุทธาวาส วัดโพธิ์9ต้น นี่กำลังสร้าง สมาชิก ไปไหว้พระกัน นี่ก็มี แล้วเขาหาบน้ำกัน ที่เขามาแก้บนน่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาอยู่ตรงไหน ไหนอ่ะ อ๋ออันนี้ที่วางติ้วเหรอ มาดูเขา เราไม่รู้ ไกลไหมอามอ๋อนี่ไง เนี่ยเหรอบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เอาอันนี้ไป
อ๋อ นี่เขาตักน้ำตรงนี้ไปใส่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ คือเขามากันเขา มาบนกันไว้แล้วเขาสำเร็จ อ๋อ อย่างนี้ แล้วเขาก็เอาไปใส่บ่อตรงนู้น เนี่ยบ่อเขาเท ตักมาเขาก็มาเทตรงนี้ นี่โบสถ์ใหม่ องค์ใหม่ เข้ามาองค์ใหม่ เสร็จแล้วสวยมาก สวยมาก ไปซื้อกระเบื้องกันต่อ ทำบุญซื้อกระเบื้องกัน แผ่นละ50 บาท
ใส่รองเท้าก่อน
โอเค อันนี้คาถา
โบเบอร์อะไรเยอะแยะไปหมด
สาธุ
ตั้งไปใส่หัวตั้งที่ไม่ใหญ่
อธิษฐานเสร็จนะคะแล้วนำไปมุงโบสถ์จำลองได้เลยนะคะเป็นสิริมงคลของเรา เขียนได้นะคะได้ไหมคะเขียนได้ค่ะ เขียนด้านนี้ได้เลยนะคะ
เอ้า
สวัสดีญาติโยม
อันไม้มุง
พี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ทำให้แล้ว อันหนึ่ง
ที่เข้ามาภายในวัดโพธิ์เก้าต้นแห่งนี้
เร็วดิของเธออยู่ข้างล่าง
ขอต้อนรับค่ะสู่ญาติถึงแม้ขาดความร่ำรวยด้วยทรัพย์สิน แต่น้ำใจไมตรีมีอาจิน
อยู่สูงเลย
พร้อมจะรินหลั่งสู่ผู้มาเยือน
มีบ้านอยู่
ขอเชิญนะครับขอเชิญทุกท่านร่วมบุญซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์ของวัดซึ่งกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ท่านทำบุญกระเบื้องหลังคาโบสถ์
หลังคามีบ้านอยู่ บาย เดินตลาดกัน ตลาดชุมชน นี่ เขามีตลาดน้ำเหรอ
ท่านทำบุญมุง
หิวแล้วเหรอ เดินตลาดแล้ว โอเค บางระจันนี่ ก็เยอะดี แวะแล้วค่ะ
อยู่ได้3 เดือนนะคะ
หนวดเขี้ยวน้ำพริกปลาร้าสับบางระจัน
ไซส์เล็กนะ ไซส์ใหญ่ลูกแค่80
กระเป๋าแม่อยู่ที่ปอ
พี่ใหญ่มีแบงค์พันอะ
กระเป๋าอยู่ที่ปอเก็บไว้เอาของแม่เนี่ย
ก็ได้ที่
เอาของแม่เนี่ยของแม่เนี่ย
น้ำพริกมันก็จะ
ถือไป
เป็นอย่างเผ็ดนะปลาร้าบองนะจ๊ะขอบน้ำใจขอรับ ชิมก่อนเลยจ้ะแม่
เอาแบบไหนเตย
บองไม่แซ่บไม่หญิงถ้าสับจะเผ็ดน้อยผัดสุกทั้งคู่นะแต่ไม่ใส่น้ำมัน อย่างละชุดนะรับผักด้วยไหมจ๊ะ ไม่นะ100อาจจะไม่หญิงจ๋า
เอา ผักเอาป่ะล่ะ20 บาทเอาซื้อไปเลยเอาค่ะเอาค่ะ
เป็น 120จ้ะแม่หญิง
เอาเลยค่ะ
จะไปย่างไม่เผ็ดจ้ะแม่เป็นเนื้อปลาช่อน ขอบน้ำใจยิ่งนักขอรับโอกาสหน้าเยือนใหม่ขอรับโชคดีขอรับแม่หญิง
เออ โอเค
สงสารเลยช่วยผู้ลม
วันนี้เป็นวันหยุดคนเลยเยอะ เขาบอกเขาเปิด4 วันตลาดตรงนี้ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร ตลาดย้อนยุค อันนี้เขาดูอะไรอ่ะ อ๋อดู นางรำอะไรกันนะเดี๋ยวจะดูที่เขามีอะไรให้ดู อ๋อเขาดู มีการแสดง ศึกบางระจัน อันนี้ของกินเด็กๆว้ายว้ายบางระจันบางระจัน ของกินแบบโบราณ กลับแล้ว ถือกันคนละมือสองมือ กลับแล้ว บางระจัน สถานีต่อไป ที่ไหนเอ่ยกิน
วันนี้มีแต่ลุ้นลุ้นลุ้นค่ะคุณผู้ชม
เป็นเวลากิน ลุ้นหมด
ลุ้นลุ้นลุ้นเลย
ลุ้นว่าที่ไหนโซเฟอร์ไม่พูดไม่บอกเลย พา เที่ยวอย่างเดียวโน่นกำลังนั่งหาร้านอาหาร โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารยังไงแบบไหน ไปดูกันไป นี่สโลแกนกินอะไรดี ไปเข้าไปกันก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะอาหาร พร้อม กินกุ้ง6 ตัว 1,500ค่ะ ดู นี่ แม่ใหญ่กินกุ้งแล้ว อร่อยไหมคะมื้อนี้แม่ปลาหัวปลา นี่ดึงไว้ให้แล้ว โอ้โหเป็นไงบ้างคะ สุดยอดโอเค กินก่อนนะ เรียบร้อยเข้าห้องน้ำก่อน นางเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ
Happy birthday ย้อนหลังคุณพี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวยไหมสวย